อืม อืม ไม่มีตังค์เธออยู่กับฉันด้วยความลำบากแต่ไม่ได้อยากทำเธอเสียใจ เพราะว่าเธอมีเราคนเดียวเลยไม่ได้แลเลี้ยวเกี่ยวกับความเสียใจ ไหนต้องเป็นศิลปินที่เป็นคนธรรมดามาก่อนจริงใจดีคุณใครมาหลอก ด้วยความรักไงแต่เรื่องเงินเข้าใจว่าต้องมาก่อนมันกลายเป็นเรื่องบั่นทอนเธอรอกันอยู่ทุกครั้งไป ถ้าฉันมีตังค์ งั้นฉันคงยอมได้แต่ถ้าเธอรับฟังฉันเองได้แค่ร้องไห้ ฉันแค่จนไม่ได้เป็นคนไม่ดีก็ก็ลืมกันไปสักทีฉันไม่ได้ดีกับคนหนังนะฉันไม่นั้นดูดีจะเอาอะไรไปเทียบกับฟ้า ตัวกูไม่มีตังค์กูมีแต่ใจอย่าหวังว่ามีอะไรแบบผู้ชายที่เธอเองต้องการ ลืมกันไปสักทีฉันไม่ได้ดีกับคนอย่างเธอไม่ต้องใช้ว่าจีโอปอมาดีก็คนอย่างเจอตัวกูไม่มีตังค์กูมีแต่ใจอย่าหวังว่ามีอะไรแบบผู้ชายที่เธอเองต้องการ เทียบไม่ติดเลย ตืดตืดตืดเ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 ด ไม่ต้องร้องไม่ต้องห่วงทางนี้ไม่มีอะไรอยู่แล้ว ไม่ต้องคิดไม่ต้องถึงเรื่องราวของเรามันเก่าแล้ว ถึงอยู่กับมันจะเป็นที่สองสามสี่เรื่องชีวิตของเธอดียอมเป็นอย่างนี้ยังไงก็ดีกว่าฉันแน่นอน หนึ่งอยู่กับฉันก็ตายฟรีไม่มีอะไรนอกจากนี้เดินไปไกลๆเธอไม่ต้องมอง ฉันก็มีตังค์ฉันมันก็ทำไงได้ถ้าเวลามัน ฉันนั้นเป็นคนร้องไห้ ฉันมันจนฉันมันเป็นคนไม่ดีเงินก็จะลืมกันไปสักทีฉันไม่ได้ดีอะไรหนัก ฉันเป็นเพียงธุลีจะเอาเฮียอะไรไปเทียบกับฟ้าทั้งตัวกูไม่มีตังค์และไม่มีใจแล้วยังจะมีอะไรแบบผู้ชายที่เธอเองต้องการ ไปสักทีฉันไม่ได้ดีเฮียอะไรมากหรอกน้ำใจเรื่องที่ฉันทำอะไรเงี้ยเธออยากเจอทั้งตัวกูไม่มีตังค์กูมีแต่ใจ อย่าหวังว่ามีอะไรแบบผู้ชายที่เธอเองนั้นต้องการ ลืมกันไปสักทีฉันไม่ได้ดีอะไรนักหนาฉันเป็นเพียงธุลีจะเอาอะไรไปเทียบกับฟ้า ไม่มีตังค์กูมีแต่ใจ หวังว่ามีอะไรแบบผู้ชายที่เธอเองต้องการ ลืมกันไปสักทีฉันไม่ได้ดีอะไรหนักหนาฉันเป็นเพียงธุลีจะเอาอะไรไปเทียบกับฮะ ไม่ได้ดังเลยขนาดนั้น นั้นฉันมีแต่ใจอย่าหวังว่ามีอะไรแบบผู้ชายที่เธอเองต้องการ ลืมกันไปสักทีฉันไม่ได้ดีกันสักอย่างเธอ มันคงใจก็มีก็ต้องไม่ก็เราอย่างเจอ ตัวกูไม่มีตังค์กูมีแต่ใจ อย่าหวังว่ามีอะไรแบบผู้ชาย ต้องการ เทียบไม่ติด เลย